สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับในเวลาช่วงบรรยากาศมืดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
มืดแล้ว
<laughs> เตรียมของแต่เว้นอยู่เนาะค่ะ <laughs> สิแล้วมืดนะคะหนิงได้เป็นหมึกหอมนึ่งมะนาวนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องด้วยค่ะมื้อนี้มามาค่ะจวดๆไปน้ำหนิงมื้อนี้ได้ไปกับแก้มก็ได้นะพี่เนาะ <laughs> มากับพี่พี่เชียนคือเก่าเนาะค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะไปะเอาเลยพี่แซ่บๆเลย แม่งอย่ากวนแน่เนาะค่ะพี่น้องไปะพี่เอาเลย
มามาครับ
เดี๋ยวนิ้งสิตัดเนาะค่ะนิ้งบ่ได้ตัดเนาะค่ะเป็นหมึกหอมเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ให้อ้ายเพิ่นนั่นเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ <laughs> กินหมึกหอมเนาะอ้ายเนาะบ่เคยจักเทื่อเนาะค่ะนิ้งก็ได้โอ๊ยน้ำลายแตก <laughs> นี่ก็ครั้งแรกเนาะค่ะกินหมึกหอมซุเทื่อกินแต่หมึกกระดองเนาะค่ะได้ยินเพิ่นว่าอันหมึกหอมมันจะไม่เหนียวนะพี่เหนียวไหม
ไม่เหนียว
เหรอเอานิ้งเทน้ำจิ้มใส่ถ้วยไว้เอาไว้ใส่เนาะบัดนี้โอ้ยลืมน้ำถ้วยน้ำจิ้ม <laughs> ตัดจังกินเธอเดียวเนาะอ้ายเนาะอืมก็เลยพี่กินรออะไรกันยังจะเอาถ้วยน้ำจิ้มก่อน <laughs> ฝากอ้ายเพิ่นเลยเด้อค่ะ <laughs> ตื่นบ่อยู่ผู้เดียว โอ้ยลืมใส่น้ำจิ้มค่ะพี่น้อง เอาเลยพี่ แซ่บกันไหมเนาะค่ะพี่น้อง ราดเลยเนาะราดแบบจ๋าๆเลยเนาะค่ะพี่น้องจวดๆเลยอืมจับไหม
ตัดได้ไหม
อร่อยเนาะไม่เหนียวเนาะมะเขือเทศค่ะพี่น้องมะเขือเทศญี่ปุ่นเนาะค่ะ ตัดออกมาไม่น้อยเลยเนาะ อืม นุ่มกว่าหมึกกระดองนะพี่เนาะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง โอ้หนึ่งกับบ่เคยจะเทือเนาะค่ะ <laughs> ครั้งแรกเนาะค่ะพี่น้อง หมึกหอมมาสั่น ไปเห็นอยู่อันโลตัสเนาะค่ะ ตลาดแถวบ้านบ่มีร่องก็น่าวะ เนื้อเด้งๆเลยเนาะพี่น้อง นี่ตัดใหญ่ไปไหม <laughs> แครอทเนาะค่ะ ค่ำมืดแล้วยังห่อนอยู่เนาะค่ะพี่น้อง รอฝน <laughs> ไม่ตกแล้วเนาะพี่
ไม่ตกเลย
เพิ่นประกาศว่าฝนสิตกเนาะค่ะ แมงกะแทะ เอาได้พี่ผัก นี่ก็มี <laughs> หน่วยบางไงเลยค่ะมะเขือเทศ <laughs> กินมะเขือเทศผิวดีนะ กินเยอะๆ ตอนมันไงได้ <laughs> เยอะเลย อืม อิ่มค่ะค่ะพี่น้อง ได้ถ้วยน้ำจิ้มซ้อนกับบ่ได้มา <laughs> อิ่มไหม <laughs> แสบบ่ปากบ่เว้าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย ซ้อนบ่ได้เอามา ได้ถ้วยน้ำจิ้มลืมซ้อนแล้วนะคะพี่น้องค่ำมาแล้วกับ <laughs> ตำหน้าตำหลังเนาะค่ะ นิ่งกระได แสดงว่า เริ่มส่งสัญญาณว่าแก่แล้วเนาะ <laughs> ป่ะมื้อนี้นิ่งก็ได้เป็นหมึกหอมนึ่งมะนาวนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องในบรรยากาศช่วงกินข้าวแลงเนาะค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเหลืองานมากมีเมื่อยเนาะค่ะกินข้าวแซ่บๆไปน้ำนิ่งได้พักผ่อนกันเต็มที่มื้ออื่นสู่งานใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้หนิงกับอายเพิ่นเสมอมาค่ะสำหรับมื้อนี้หนิงมาพาแซ่บกับพี่พี่เชียนลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ